พี่น้องแรงงานไทยครับวันนี้เรามาคุยสัพเพเหระเกี่ยวกับเกาหลีกันนะครับ เราลุ้นงานเกษตรก่อสร้างบริการอาทิตย์นี้ค่อนข้างลุ้นลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า เหมือนยังไงไม่แน่ใจนะครับก่อสร้างก็ก็พอเข้าใจได้เพราะว่า กว่าจะเดินทางเข้าเกาหลีมันก็เป็นหน้าหนาวซึ่งเป็นเป็นหน้าที่ฤดูกาลที่จะต้องหมด เป็นพักเบรกของก่อสร้างเพราะฤดูหนาว ส่วนเกษตรก็เหมือนเช่นกันก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวเก็บเกี่ยวหมดแล้ว แต่ก็มีเหมือนกันบางเฮาบางอะไรเขาก็ยังปลูกเพาะปกตินะครับแต่ว่างานก็จะลดน้อยลง นะครับส่วนงานบริการที่เราคาดหวังว่าจะบูมตูมตูมตูมนะครับอืมไม่ไม่ไม่เป็นไปตามคาดนะครับครูก็ไปพยายามไปหาข้อมูลจกข้อมูลให้นะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าทางการเกาหลีไม่ไม่ประชาไม่ประชาสัมพันธ์ในการให้ผู้ประกอบการเข้ามาเลือกแรงงานนะเขาเขาประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะแล้วเขาก็จัดอบรม จัด แจ้งวิธีการเลือกลูกจ้างแต่ว่าเหมือนว่านายจ้างยังไม่ไม่มีความมั่นใจใน ในระบบหรือไม่มีความมั่นใจในการจ้างงานแบบนี้เพราะเขาเปรียบเทียบกันว่า งานเกษตรยังจ้างแบบเฉพาะฤดูกาล ฉะนั้นเขาก็มองว่าอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวให้เขามีความมั่นใจก่อนบริการก็น่าจะ น่าจะเริ่มดีขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้คือยัง ยังไม่ ยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่ดีขึ้นนะมันมันยังเป็นแค่นำร่องหรือทดลองอยู่ในช่วงเมืองใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นกรุงโซลปูซานกวางจูอะไรพวกนี้นะ นะเมืองใหญ่ๆเชจูอย่างนี้นะ ก็เป็นเฉพาะแต่มันยังไม่ได้เปิดรับทั่วประเทศนะครับ จะเป็นงานใหม่ซึ่ง ซึ่งผู้ประกอบการก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนว่าถ้าเข้าไปแล้วถ้าเข้าไปแล้วจะต้องไปฝึกอบรมต่อ ฝึกอบรมเฉพาะทางต่อนี่แหละแล้วก็จัดที่พงที่พักอันนี้ที่พักไม่น่ามีปัญหาหรอกแต่ต้องไปฝึกอบรมต่อนี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับ ค่อนข้างลำบากนะทีแรกนึกว่าบูมบูมตูมตูมก็ตอนนี้ก็แป๊กไปพอพอสมควร แต่เราดูไตรมาสที่สี่นะครับว่าเศรษฐกิจเกาหลีจะดีขึ้นไหมมันจะบูมขึ้นไหมไตรมาสที่สี่ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ แต่สำหรับแรงงานไทยที่เป็นงานอุตสาหกรรมนะครับผู้ชายบูมมากตุ้มๆเลยนะครับได้พันกว่าคนแล้วยินดีด้วยนะครับผู้หญิงก็ไม่ใช่น้อยนะได้เป็นร้อยเหมือนกันนะร้อยกว่า ได้เยอะเหมือนกันนะผู้หญิงก็ได้เยอะฉะนั้นก็น่าเสียดายบางคนที่บอกว่าสละสิทธิ์งานอุตสาหกรรมเพื่อไปรายงานตัวบริการตอนนี้อืมผมก็หลงทางหลงทิศอ่าบางทีก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเสียดายแทนเสียใจที่ไปแนะนำบอกว่า อ่าให้สละบริการไปสละอุตสาหกรรมไปเอาบริการเพราะว่าเข้าใจว่าบริการจะบูมจะตูมนะ ก็เนี่ยเสียดายนะ อ่ามีพี่น้องแรงงานไทยผู้หญิงที่สอบงานอุตสาหกรรมผ่านแล้วก็ไปรายงาน เอาบริการไป ไปรายงานตัวแทนสำหรับบริการสำหรับงานอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นงานบริการเนี่ยเยอะพอสมควรนะ แต่ครูเห็นตัวเลขของ ของของอินโดอินโดเปลี่ยนห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อยคนเลยนะเปลี่ยนจาก จากสถานะรองานอุตสาหกรรมเปลี่ยนไปสถานะรอบริการเขาก็คงผิดหวังพอๆกับเหมือนเราเหมือนกันนะฮะ เขาก็พอๆเหมือนเรามันก็ช้ำใจเหมือนเราเหมือนกันนะ เราก็ไม่ได้ช้ำใจน้อยละเขาก็ไม่คงไม่ช้ำใจน้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนงานอุตสาหกรรม ถือว่าไตรมาสสามที่เราสอบเติมเข้าไปตอนนั้นอ่ะอ่า พอยต์ สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ พอยต์ สิบสี่ทับหนึ่งนี้มีสอบเติมเข้าไป สองพัน กว่าคนนะ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย นะครับไม่รู้รายงานตัวครบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ถือว่ามีคนให้เลือกพอสมควรรอบนี้ไม่ไม่ถูกบ่นนะ รอบที่แล้วไตรมาสสองนี่บ่นมากเลยว่านายจ้างไปเอาแรงงานไทยไม่มีชื่อ แต่ รอบนี้ไม่ได้รับเสียงบ่นเลยว่าไปเอาแรงงานไทยไม่มีชื่อนะครับถือว่ามีรายชื่ออยู่พอสมควรคือ สองพัน กว่าคนนะ สองพัน กว่าคน จากนั้นถ้าเลือกรอบนี้ไปแล้วถ้าเลือกไปประมาณสัก สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย อยู่ประมาณนี้มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย คนเองนะ หกเจ็ดร้อย คน หกเจ็ดร้อย คน ไตรมาสสี่มันจะมาช่วงพฤศจิกาธันวา แต่รอบนี้มีโควต้า หนึ่งพันห้าร้อย คน อ่าซึ่งจะทดสอบ จะประกาศผลสอบตุลาเริ่มสอบทักษะพฤศจิกา ประกาศรายงานตัวไม่ทราบว่าช่วงไหนไม่รู้รายชื่อไตรมาสเอ่อรายชื่อคนที่สอบ พอยต์ สิบสี่ ผู้ชาย จะเข้าสู่ระบบให้ทันไตรมาสสี่หรือไม่อันนี้เป็นข้อสังเกตนะว่า ถ้าไม่ทันไตรมาสสี่แล้วเราจะมีรายชื่อให้นายจ้างเลือกเพียงพอหรอ อ่าเพียงพอหรือไม่ในที่นี้หมายถึงว่าถ้ามันมีค้างอยู่ในสต็อกเพียง ห้าหกร้อยคนเนี่ยหกเจ็ดร้อยคนเนี่ยมันไม่พออยู่แล้วเพราะรอบนี้เราก็ได้เป็นพันกว่าคน รอบหน้าถ้าไม่มีรายชื่อพันห้านี่เข้าไปเติมนะไตรมาสสี่หมดเลยนะ เดี๋ยวพันห้าร้อยคนนี่ก็จะไปใช้ไตรมาสหนึ่งของปีถัดไปก็ไม่พออีกเพราะไตรมาสหนึ่งมัน นายจ้างเลือกเยอะนะ โอ้โหเนี่ย มันจึงเป็นปัญหาวนๆอยู่ว่าทำไมเราเขาให้โควต้าเราน้อยแท้น่าจะให้โควต้าประมาณสักสามเหมือนเดิมมาสี่พันกว่าคนซึ่งซึ่งเราได้สิทธิ์อะเหลือสี่พันกว่าทำไมมาให้โควต้าพันกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่เข้าใจ ถ้าให้โควต้าสักสามพัน สองพัน สามพันคนที่ได้ร้อยสิบก็จะได้เติมเข้าไปด้วยฉะนั้นก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณ สองพัน กว่า สามพัน สองพัน กว่ารอบนี้นะถ้าสอบผ่านก็ได้ สองพัน กว่า สองพัน กว่า ก็จะดีกว่า พันห้าร้อย นะ เออเนาะ ฉะนั้น เอช อาร์ ดี Korea อย่าตัด พันห้าร้อย เลย อย่าตัดโควต้า พันห้าร้อย เลย ตัดใครผ่าน ร้อยสิบ เอาหมดขึ้นสถานะไว้หมดดีกว่านะ เพราะว่าแรงงานไทยเหลือน้อยมาก เอาหมดเธอ พันห้าร้อย เอาหมดเธอ เพราะว่ารายชื่อมันจะไม่ทัน มันจะไม่ทัน มันจะไม่พอไตรมาสสี่ปีนี้ และไตรมาสหนึ่งก็จะไม่พอ นะ ขอร้องเถอะนะ อ้าว ทุกคน ไม่รู้ทางเกาหลีก็คิดยังไง คิดเหมือนเราหรือเปล่านะครับ พอให้โควต้ามาพันห้าร้อยเราก็ต้องยึดตามโควต้าพันห้าร้อยถ้าเกิดว่าให้โควต้ามา สองพัน สามพัน ก็คงจะยึดตามนั้น แต่ว่ารอบที่แล้วเขาให้ หกพัน กว่า พวกเราทำคะแนนไม่ได้เอง เราทำได้แค่ สองพัน กว่าคนเอง รอบนี้ก็น่าจะได้ สองพัน กว่าคนนั่นแหละ ถ้าตัด ร้อยสิบ ก็ได้ สองพัน กว่าคนน่ะ ได้ สองพัน ก็ยังดีนะ ได้ สี่พัน กว่า เออ แต่ว่านี่มาเหลือ พันห้าร้อย เนาะ เอา ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันว่าเกาหลีจะใจดีกับไทยหรือเปล่า จะปล่อยจาก พันห้าร้อย กลายเป็นตัดร้อย ตัดร้อยสิบให้หรือใครสอบร้อยสิบเข้าสู่ทักษะ ใครสอบทักษะผ่านก็ผ่านหรือเปล่า เอามาลุ้นกัน มาลุ้นกันต่อไปนะครับ อ่ะ เรานำข่าวสารเกาหลีมาเล่าสู่พวกเราฟังเท่านี้นะครับ